โอ้ กี่โลเขาเนี่ย
โลสองขีด
โลสองขีด โตๆเนาะ โอ้สวยสวย สวัสดีครับผมบ่าวอีสานขนานแท้นะครับวันนี้ก็จะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ ฟาร์มเลี้ยงหนูนะครับเล็กๆนะครับ มีอยู่ประมาณแปดสิบกว่าบ่อนะครับ เราก็จะมาดูนะครับเทคนิคการเลี้ยงหมูเลี้ยงหนูนะครับเทคนิคการทำบ่อนะครับแล้วก็มาดูหนูนะครับสวยๆงามๆนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับดีๆนะครับ วันนี้ก็จะขอเข้าเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ เลี้ยงหนูของคุณป้าราตรีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่า ป้าราตรีค่ะ
ชื่อฟาร์มอะไรครับ
หนูนา ราตรีฟาร์มค่ะ
ตั้งอยู่ไหนครับ
ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยงาช้างค่ะ ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดแปด หกแปดสี่ เจ็ดสี่แปดเก้า ค่ะ
เอ๊ะป้ามีความสนใจไงถึงได้มาเลี้ยงหนูครับ
ก็ คิดว่าน่าจะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่จะมีพอมีรายได้เสริมให้กับ
ครับ
ครอบครัว เราก็เลยมาหันมาเลี้ยงดูว่า จะ ศึกษาดูแล้วก็เลยมาเลี้ยงค่ะ
ลงทุนไปเท่าไหร่ครับตอนแรกครับกี่บ่อ
ตอนแรก สามสิบหกบ่อค่ะ
สามสิบหกบ่อ
ค่ะ
ลงทีเดียวเลย
ค่ะ
โอ้ลงทุนก้อนใหญ่นะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นยังไงครับผลตอบรับดีไหม
ดีค่ะ มีรายได้ เพิ่มค่ะ
เป็นอาชีพเสริมนะครับเนาะ
เป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ได้เรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้ป้าทำอะไรอยู่ครับหลักๆ
ตอนนี้ก็คือทำงานด้วยค่ะ
ทำงานด้วย
ค่ะ
ป้าเลี้ยงเองไหมครับ
เลี้ยงเองค่ะ
ในแต่ละวันป้าทำอะไรบ้างครับ
ก็ให้อาหารหนู ดูแลหนูเช็คหนูให้น้ำ ทำความสะอาด
ให้อาหารเวลาไหนครับ
ตอนเย็นค่ะ
ตอนเย็น
ค่ะ
อาหารมีอะไรบ้างครับ
ก็มีข้าวเปลือก มีหัวอาหารค่ะ โปรตีนเสริมให้เขา เขาก็จะได้เจริญเติบโต
ป้าจัดชุดลงผสมยังไงบ้างครับ
สองต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่ง ถ้าสองต่อหนึ่ง ก็ประหยัดพ่อพันธุ์
ครับ
ใช้แม่พันธุ์สองตัว ก็ ประหยัดไป เราก็ ทุนตรงที่ว่าถ้าเกิดเราจะ ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่มเราก็เอาสองต่อหนึ่งนี่คือประหยัดพ่อพันธุ์
โอ้ประหยัดพ่อพันธุ์นะครับเนาะ
นะ
ตอนแรกเลี้ยงไว้สามสิบหกบ่อนะที่ลงไว้
จ้ะ
เป็นบ่อขนาดไหนครับ
เป็นบ่อขนาดแปดสิบกับ หกสิบค่ะ
แปดสิบกับหกสิบเนาะวงบ่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตอนนี้ขยายมาได้กี่บ่อแล้วครับ
ตอนนี้ก็ได้แปดสิบกว่าบ่อแล้วค่ะ
แปดสิบกว่าบ่อนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าขยายได้เร็วนะครับเนาะ
ค่ะก็สร้างรายได้ ให้เรามีอาชีพเสริมคือเรามีรายรายได้เพิ่มขึ้นมาค่ะเพื่อในการค่าใช้จ่ายเราเราเลี้ยงหนู
ครับ
แล้วหนูก็จะเลี้ยงเราค่ะอนาคตข้างหน้า
โอ้สุดยอดเลยนะป้าเนาะ
ค่ะ
เราเลี้ยงหนู
ค่ะแล้วต่อไปหนูจะเลี้ยงเราในอนาคตข้างหน้าค่ะ
โอ้ครับก็คือว่าเรา เราวางรากฐานไปแล้ว
ค่ะ
คือเราเลี้ยงหนูไว้เป็นอาชีพเสริม
อาชีพเสริม
เพื่อสร้างรายได้ในวันข้างหน้านะป้าเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้ตลาดป้าไปทางไหนบ้างครับ ตาม
เป็นหนูเนื้อทำส่งโรงงาน
เป็นหนูเนื้อทำส่งโรงงาน
ค่ะ
เขามารับถึงที่หรือว่าเราไปส่งเองครับ
เราไปส่งเองเลยเราทำแล้วเราเอาไปขายที่โรงงาน
โอ้ครับเป็นยังไงบ้างครับแต่ละวันได้เยอะไหมหรือว่าขายเป็นยังไง
ก็ได้เยอะเหมือนกันค่ะ
รายได้ดีนะครับเนาะ
รายได้ดีรายได้
อืม
พอใช้ได้ค่ะ
ไปส่งโรงงาน
ค่ะ
แล้วแล้วป้าทำยังไงครับคือเราเราทำแช่เย็นไป
ทำแช่เย็น แค่นี้หนูเราก็ยังไม่พอจะส่งเลยค่ะตอนนี้
หนูโตไม่ทัน
หนูโตไม่ทันค่ะ
อ๋อครับ
ไม่ไม่ไม่พอตามสั่ง
ไม่พอออเดอร์เนาะ
ค่ะไม่พอออเดอร์ค่ะ
ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีนะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วในอนาคตจะขยายอีกไหมครับ
ขยายค่ะ ตอนนี้ถมดินจะขยายวงบ่อออกไปขยายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยค่ะ
อ๋อจะขยายฟาร์มหนูอีก
จ้า
เพื่อต่อยอดธุรกิจเนาะ
จ้า
เดี๋ยวพาชมฟาร์มเลี้ยงหนูนะครับพ่อแม่พันธุ์สวยๆครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์กี่เดือนครับ
นี่พ่อพันธุ์
พ่อแม่พันธุ์
ห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือน
ค่ะ
ลองผสมไว้สองต่อหนึ่งเนาะป้าเนาะ
จ้า
อืม ไอ้ที่เราเห็นนี่คือเป็นแกลบหรือเป็นข้าวเปลือกครับ
เป็นแกบค่ะเป็นแกบที่
เป็นแกลบ
เหลือจากหนูกินเป็น จากข้าวเปลือกอะค่ะ
อ๋อตอนแรกเราให้ข้าวเปลือกเขาแล้วก็เหลือเป็นแกลบ
ค่ะให้ข้าวเปลือกเหลือเป็นแกบให้เขาลองนอน
เอาไว้รองสำหรับเวลาเขาออกลูกนะครับเนาะ
จ้ะ
ของป้าก็ทำฝาบ่อง่ายๆนะครับเนาะ
จ้ะ ครับ มันจะโปร่งโล่ง
โปร่งโล่ง
ใช่แล้ว อากาศเขาก็บริสุทธิ์คือเขาจะได้เราเขาจะได้คุ้นเคยว่า เราเลี้ยงเขาทุกวัน
ครับหนูจะได้ไม่ดุนะป้าเนาะ
จ้ะ
อืม ของป้าใช้ระบบน้ำตัวไหนอยู่ครับนี่
ใช้ระบบน้ำ ใส่ขวดน้ำอย่างนี้ค่ะให้
อ๋อของป้าเลือกใช้แบบนี้เนาะ
ค่ะ
เวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนง่ายนะครับเนาะ
เปลี่ยนง่ายค่ะ
แค่ถอดขวดออกมา
ขวดแล้วก็เอาขวดไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่น้ำให้เขาใหม่
อืมครับ อันนี้เป็นบ่ออะไรครับเนี่ย
บ่อหนูรวมค่ะ
หนูรวม
ค่ะ
เป็นหนูขุนนะครับเนาะ
ค่ะหนูขุน
อ่า
บ่อหนูขุนค่ะรวมบ่อรวม
ครับ บ่อหนึ่งป้าใส่หนูกี่ตัวครับเนี่ย
อันนี้สิบห้าตัวค่ะ
สิบห้าตัว
ค่ะ
โอ้ป้าหนูสวยนะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้อาหารที่ให้ก็คือ อะไรบ้างครับ
ข้าวเปลือก
ครับ
แล้วก็หัวอาหาร
ครับ
หญ้าเนเปียค่ะ
อ๋อครับผม
อัพ เป็นเสริมไปค่ะเนเปีย
อืมอืม อ๋อฝาปิดของป้าทำไปไว้แบบสองอย่างนะครับเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบอะไรครับกระเบื้อง
แผ่นกระเบื้องค่ะแผ่น คีย์บอร์ด
อืม
ค่ะอันนี้ มันเป็นสองอย่าง
ครับ
นี่ค่ะตอนเย็นแล้วก็ ให้อาหารหนู อันนี้ก็หัวอาหารหนูเล็ก ให้เวลาแล้วก็
นี่ หัวอาหารหมู
ค่ะ เบอร์หนึ่ง
ยี่แปดเอ้ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณป้าราตรีมากๆนะครับที่แนะนำเทคนิคการเลี้ยงดีๆนะครับให้กับคนที่สนใจในการอาชีพเลี้ยงหนูนะป้าเนาะ
ค่ะ
เผื่อมันมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ